คลิปนี้เป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ามาส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดพี่อลิสผู้จัดการคนสวยของเรามาลงรูปภาพโมเมนต์ตอนที่ไปเที่ยวสเปนค่ะเรียกได้ว่าคนสวยขาสองคนแข่งกันสวยนะคะเนี่ยอยู่ในชุดเดรสดำที่ก่อนหน้านี้น้องลิซ่ามาลงเปิดงานไปละตอนที่หมุนติ้วสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าพี่อลิสและก็น้องลิซ่าแต่งตัวน่ารักแล้วก็ยิ่งสวยทั้งคู่ยิ่งส่งเสริมกันนะจ๊ะก็ฝากไป engage ที่ ไอ จี ของพี่อลิสด้วยนะคะซึ่งพี่อลิสก็มีการลงหลากหลายค่ะเป็นโมเมนต์ไปเที่ยวสเปนกันนั่นเองนะแล้วก็ดูเหมือนว่าสาวๆก็จะมีการไป hang out กันนะคะเหมือนกับเป็นคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าดีเจเอนิมานี่ไปจัดด้วยหรือเปล่านะคะช่วงนั้นวงเล็บคนละทริปนะคะกับคาปรีอิตาลีนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเปนที่เป็นทริปก่อนหน้านี้ค่ะสงสัยอยู่ว่าน้องลิซ่าของเราจะมีงานคอนลง collab อะไรกับดีเจเอนิมาหรือเปล่านะคะดูสนิทสนมกันขนาดนี้แล้วก็เหมือนไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะรอจับตามองกันได้เลยแอบลุ้นเลยละค่ะพี่อลิสมีการลงหลากหลายรูปภาพค่ะเป็นโมเมนต์ที่ไปเที่ยวกับเต้าลิสและมีการแปะเอ่อรูปเชอรี่เนาะอีโมจิแล้วก็ผลัดกันถ่ายให้กันมีโมเมนต์ดินนงดินเนอร์นั่งเรือนะคะไปเที่ยวกับเต้าลิสบรรยากาศคือดีมากเลยแล้วก็ที่จริงเนี่ยก็จะมีโมเมนต์ที่มีการเล่นน้ำกันด้วยนั่นเองนะซึ่งคาดว่าน้องลิซ่าก็น่าจะเล่นเลยค่ะแต่ว่าลูกสาวน้องลิซ่าก็ไม่ได้ลงโมเมนต์นี้นะมีการกินไก่ทอดนะคะอยู่ในคอนเสิร์ตไหนสักแห่งนั่นเองเรียกได้ว่าสวยทั้งสองเลยจ้าทั้งผู้จัดการและก็ศิลปินนะคะก็ฝากไป engage ให้พี่อลิสกันด้วยค่ะทุกคนต่อมาค่ะโมเมนต์ของน้องลิซ่ายังไม่จบอันนี้เป็นรูปภาพจากคนที่อยู่ในงานนั่นเองนะคะเริ่มมาลงรูปภาพโมเมนต์กับน้องลิซ่าถ่ายภาพด้วยกันที่งานนิทรรศการล่าสุดเลยเรียกได้ว่าสวยมากนะคะมาในชุดมูแกลสวยสังหารซึ่งพี่คนที่ถ่ายภาพกับน้องลิซ่านี่พี่เขาก็มีการถ่ายกับเซเลบหลายคนนะคะหนึ่งในนั้นก็มีพี่ วี บี ที เอส ด้วยเรียกได้ว่าวงการเดียวกันเจอกันน่ารักแล้วก็มีรูปภาพน้องลิซ่ากับคุณทาคาชิมุราคามิค่ะต้าวลิสไปให้กำลังใจพี่เขาน่ารักมากมายยิ้มแฉ่งเลยนะซึ่งได้นำเสนอไปหลาย อี พี มากๆเลยนะคะสำหรับโมเมนต์ของน้องลิซ่าแล้วก็คุณทาคาชิมุราคามินะคะอ๋อแล้วก็แอซามมันละว่าน้องลิซ่าของเราถ่ายภาพกับใครมันจะมีโมเมนต์หนึ่งนะคะด้วยด้วยว่าเป็นแก้วเป็นแสงสื่อหรือว่าคนที่ไปเจอน้องลิซ่าณวันนั้นอาจจะเจอแบบไม่ได้นัดหมายด้วยซ้ำแต่ต้องบอกว่าคนมหาศาลหนักมากค่ะทุกคนเรียกได้ว่าสวยทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเลยนะจ๊ะเต้าลิซึ่งอันนี้ค่ะน้องลิซ่ามีการถ่ายภาพคุณนิกซิมิวนิวิชซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ g r e g o r i a n Gallery ฮ่องกงนะคะเป็นหนึ่งในแกลเลอรี่ศิลปะที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะที่เขามีบทบาทสำคัญในวงการศิลปะนักสะสมในเอเชียรู้จักกันดีในนิทรรศการศิลปะสมัยใหม่และก็ร่วมสมัยจากศิลปินดังระดับโลกค่ะดูเหมือนว่าวันนี้แน่นอนค่ะว่ามันเป็นงานนิทรรศการนะคะเอ่อเหล่าแบบว่าเจ้าของแกลเลอรี่ต่างๆก็จะมาโชว์งานละแล้วก็แน่นอนอาจจะมีการประมูลแล้วก็ซื้อภาพไปใช่ไหมคะเลิศมากต่อมาค่ะหลังจากที่น้องลิซ่านะคะมาลงรูปภาพไปเที่ยวเกาะคาปรีชุดแดงนี่นะคะล่าสุดลูกสาวมาลงรูปภาพใช่ไหมปรากฏน้องลิซ่าใส่ชุดผู้ฉี่นะคะเป็นแบรนด์ล่าสุดค่ะเลาเดเมียร์ พุชชีซึ่งเป็นรองประธานและก็ผู้อำนวยการฝ่ายภาพลักษณ์ของแบรนด์อเมเลีย พุชชีแล้วก็เป็นลูกสาวของเอมิเลีย พุชชีค่ะมากดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ของน้องลิซ่าด้วยนะเรียกได้ว่า famous เกิน แล้วก็บอกว่าดีใจมากที่คุณอยู่ในลุคของพุชชี่เข้ากับคุณมากและยังสนุกกับกระเป๋าโทเมโตนะคะด้วยของโลเอเว่นั่นเองเนาะแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าฉันสนุกกับคอนเสิร์ตปีใหม่ของคุณที่กรุงเทพสุดๆ อุ๊ยแปลว่าคุณพี่เขาก็คือไปเขาดาวที่กรุงเทพมหานครมาหรือคะเนี่ยน่ารักมากมายเลยค่ะได้เห็นแล้วก็ชื่นใจผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูอนาคตนะคะน้องลิซ่าใส่หลากหลายแบรนด์เข้าให้เนี่ยก็อาจจะได้ร่วมงานกันนะคะ และวันนี้นะคะวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาเกาหลีเราก็มารอติดตามสำหรับสินค้า collab ของน้องลิซ่านะคะที่จะมีเอาไปประมูลที่เว็บไซต์ของพี่ฟาเรลวิลเลียมนั่นเองค่ะรอติดตามกันได้เลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของเต้านี้ค่ะอย่างไรก็ฝากทุกคนเข้าไป engage ให้กับ ไอ จี ของพี่อลิสกันด้วยนะคะแล้วก็นับถอยหลังโหวตงาน วี เอ็ม เอ ให้กับน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะแม่ๆใกล้จะปิดโหวตแล้ว